สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับผมปอกับบ่าวโทนครับมื้อนี้ตลาดนัดไพรบึงนะครับ วันศุกร์ ปกติก็คือว่าถ้าเป็นหน้าร้อนเฮาปกตินะครับ คนจะเริ่มเดินประมาณห้าโมงแลงนะครับ เพราะว่าอากาศมันร้อน แดดมันร้อนนะครับ ตลาดก็สิเริ่มตั้งประมาณสามโมงสามโมงครึ่งสี่โมงนะครับ คนจะเริ่มเดินห้าโมงฮอดทุ่มหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้คือฤดูกาลเปลี่ยนนะครับ กาลเวลาเปลี่ยนนะครับ คนกะปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตเนาะพี่น้องเนาะมาตั้งตลาดก็ต้องมาตั้งแต่บ่ายสองนะครับ บ่ายสองโมงครึ่งนี่ต้องตั้งเซตนะครับบ่ายสามโมงเนี่ยต้องพร้อมขายนะครับ แล้วก็คนก็จะเริ่มเดินตั้งแต่สี่โมงนะครับจนฮอดหกโมงแลงนะครับ เพราะว่า หกโมงนี่ก็มืดเลยนะพี่น้อง หกโมงแลงนี่มืดเลยนะครับ ตอนนี้นะตลาดก็จะเริ่มว่ายนะครับหกโมงฮอดหกโมงครึ่งนี่ก็คนก็จะเริ่มบ้างแล้วก็ทุ่มหนึ่งนี่คือ ร้านค้าได้เก็บเกือบหมดแล้วนะครับ ตอนนี้คือฤดูการเปลี่ยน กาลเวลาเปลี่ยนนะครับ ผู้คนก็ปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตเนาะเพราะว่าอากาศมันก็เย็นขึ้น อุณหภูมิลดลง กะ แดดก็สิบ่ค่อยมีนะครับ แดดก็สิบ่ค่อยมีปานใดนะสี่โมงก็บ่ฮ้อนแล้วนะครับสี่โมงก็เริ่มอากาศเย็นลงแล้วนะครับ ทุกมื้อนี้ก็เลยต้องตั้งร้านเร็วๆนะครับ นี่คือการออกตลาดนัดในรอบเดือนเลยนะครับ ตั้งแต่พ่อเฒ่าเพิ่นบ่สบายเนาะเข้าโรงพยาบาลเราก็ปรับเปลี่ยนกันไปเฝ้า จน แทบจะ บ่มีเวลาออกขายของนะครับร้านก็บ่ได้เปิดนะครับผลสุดท้าย บางมื้อก็เปิดชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงนะครับพอได้ขายขายแล้วก็เอาเงินไปใส่ไปใส่หันใส่นี่ใส่หันใส่นี่ซื้อนั่นซื้อนี่หมด หมดแอดแลดคำว่าหมดแอดแลดนั่นแหละครับพี่น้องคือของก็หมดเงินก็หมดนะครับ พอพ่อเฒ่าเพิ่นออกจากโรงพยาบาลมานะครับ แม่เฒ่าเพิ่นก็ให้ทุนมา ก้อนหนึ่งนะครับ ไปซื้อของมาขายนะครับ แต่ว่ากะจักสิเอาเงินมาแต่ไสเนาะพี่น้องเนาะงานก็บ่ได้เฮ็ด นั่นนี่ก็บ่มีนะครับ ถ้าบ่ขายข้าวก็บ่มีทุนเนาะครับพี่น้องพอได้ซื้อของมาขายเพราะเราไปซื้อของมามันก็ได้ของมาจำนวนนิดนึงนะครับ เพราะว่าของทุกมื้อนี่แพงนะครับ ต้นทุนสูง ไปซื้อของก็ซื้อมาได้นิดเดียวนะครับ มาขาย เบิดนะครับมื้อนี้หอมแดงหัวเดียวก็บ่ยังนะครับ กระเทียมก็เหลืออยู่สองถุงนะครับ กระเทียม ตอนนี้ก็ค้างส่งอยู่นะครับ ทั้งหอมแดงทั้งกระเทียมทั้งพริกป่นนะครับค้างส่ง ข้าวคั่วนะครับค้างส่งนะครับ ตอนนี้คือบ่มีเวลาที่จะไป ไปให้เพิ่นคั่วให้ว่าซั่นเถาะ อ่ะถ้าได้ไปซื้อของนะครับ ไปซื้อของไป เอาหอมกระเทียมก็สิ เอาพริกเอาข้าวคั่วไปให้เพิ่นคั่วให้แล้วบัดนี้ก็จะได้เริ่มส่งทยอยส่งกับวันจันทร์อังคารประมาณนั้นนะครับ สำหรับผู้ใดสนใจนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ สี่ สาม แปด เก้า ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ สี่ สาม แปด เก้า ศูนย์ โทรมาสอบถามได้ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มีนะครับนี่ หอมปลูกนะครับ นี่คือหอมแดงหอมปลูก อันนี้หอมแบงนะครับ ตอนนี้ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณโลละเก้าสิบ โลละร้อย แปดสิบเก้าสิบร้อยนะครับสำหรับหอมปลูกนะครับ หอมแดงหอมแบงนะครับ ผู้ใดสนใจอยากได้หลาย โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวบ่าวโทนจะไปอัปเดตราคาอยู่หน้าร้านให้ ประมาณวันอาทิตย์นะครับ อาจจะได้ไปประมาณวันอาทิตย์ ไปอัปเดตราคาหน้าร้านนะครับ เพราะว่า ราคาขึ้นทุกมื้อนะครับ พี่น้อง ปีที่แล้วช่วงปีใหม่เนี่ยถึงสองร้อยห้าสิบเลยนะครับ ราคาหอมแบงพอปลูกนี่คือสองร้อยห้าสิบเลยนะครับ ปีนี้คาดว่าน่าจะถึงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าพันธุ์หอมหายากนะครับ ช่วงนี้คนใส่หลาย บ่ว่าจะเป็นหอมแดงหรือหอมแบงคนใส่หลายนะครับ แล้วก็จะต้อง ไอ หา นะครับ คนที่มีก็เก็บไว้ดึงราคาจังซี่นะครับบ่ทันเอาออกมาขาย บางคนก็เอาออกมาก็อัพราคาขึ้นทุกมื้อนะครับ มื้อละสิบบาทยี่สิบบาทสิบบาทยี่สิบบาทขึ้นทุกมื้อนะครับ จะบอกให้ ถ้าบอกว่าโอ้ยบ่ทันได้เฮ็ดโพนเอาไว้ก่อนนัดหน้าค่อยซื้อนะบ่ รับรองเลยครับ ซื้อไว้ก่อนดีที่สุดครับ ตอนนี้นะครับสำหรับหอมปลูกนะครับผู้ใดที่ต้องการนะครับอ่ะเดี๋ยวใส่ชมบรรยากาศ นี่ครับบรรยากาศตลาด หกโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ ก็คือว่าเงียบแล้วนะครับ อ่าร้านค้าก็เริ่มทยอยเก็บแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือก็คือสไลเดอร์นะครับบ้านลมที่ยังโพไซดอนโพไซดอนอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับอ่ะโยกเอาโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายที่โพไซดอนนะครับอ่ะ เนี่ยนะครับ นี่หน้าร้านก็สิเหลือประมาณนี้นะครับ เบิร์ดครับ เบิร์ดแอดแลดครับ เหลือแต่หอมแขกนะครับ แขกแดงกับเมิดครับ เหลือแต่แขกเหลืองนะครับ ตอนนี้ นะถ้าออกขายตลาดมันก็พอได้นะครับพอได้ขายพอได้อยู่ได้กินนะครับ ถ้าออกทุกมื้อเฮากะสิมีรายได้ทุกมื้อนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ปัญหาก็คือว่า เฮาต้องมาเริ่มต้นใหม่นะครับ แต่การเริ่มต้นใหม่ของเฮาเป็นการเริ่มต้นที่ ค่อนข้างจะ เบาบางนะครับ <laughs> เพราะว่าเฮาเฮาซ้ำมาเริ่มต้นในช่วงที่ที่ราคาของมันแพงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วต้นทุนเฮามันก็สูงนะครับพอต้นทุนเฮามันสูงเฮาต้องใส่ต้นทุนหลายนะครับ แต่เฮามาเริ่มต้นในช่วงที่ ต้นต้นทุนสูง แต่ว่าเฮามีทุนหน่อยนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่า ได้ของมาขายหน่อยๆนะครับร้านนี้ตั้งแผงแบบนี้นี่ ถ้ามีของวางหน้าร้านนั้นรับประกันเลยครับมื้อนี้เนี่ย หอมแดงบ่าวโทน เบิดตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรกเลยนะครับ เพราะว่าหอมแดงขายหน้าร้านเหลือมาบ่กี่จุกเองนะครับ และที่สำคัญคือถ้าแม่นมีขายเนี่ยมีอีกจัก ยี่สิบสามสิบโลนี่ก็น่าจะน่าจะหมดนะครับ เพราะว่าคนถามหาแต่หอมแดงนะครับ บางคนมาหาหอมแดงบ่มีก็เอาหอมแขกไปกินก่อนนะครับ กินถ่าหอมแดงพุ่นนะบางคนสิเอาหอดหอมปลูกไปไปกินว่าซั่น <laughs> <laughs> เออ ตอนนี้หอมแดงนะโลละแปดสิบนะครับ ตอนนี้อยู่แปดสิบแล้วนะครับ หอมแดงนะครับ และที่สำคัญก็คือส่วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบ่แม่นหอมสีเกตนะครับ ตอนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่แม่นหอมสีเกตนะครับ เป็นหอมเหนือ หอมอินเดียนะครับ หอมแดงตอนนี้จะเป็นหอมอินโด หอมอินเดีย แล้วก็หอมเหนือนะครับ หอมห้องเย็นนะครับ ที่อยู่ในท้องตลาดนะครับ ผู้ใดบอกว่าหอมแดงสีเกตสีเกตนั่นอย่าไปเชื่อนะครับบ่มีหอมสีเกตนะครับ ตอนนี้มีหอมเหนือ หอมโคราช หอมอินเดีย หอมอินโดนะครับ หัวใหญ่ๆงามๆนะครับ หอมแดงนะบ่ค่อยเน่าหรอกครับ หอมพวกนี้ แต่ว่ารสชาติความฉุนมันก็สิสีบ่ซ้ำหอมสีเกตบ้านเฮานะครับ แต่ว่าหัวเขาเจ้านี่ใหญ่นะครับสำหรับผู้ใดที่มักนะครับ นี่คือบรรยากาศตลาดนัดวันศุกร์นะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับติดตามนะครับ รอติดตามให้กำลังใจกะขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่ยังสนับสนุนเนาะบ่ว่าจะเป็นการมาสนับสนุนหน้าร้านมาสนับสนุนทางออนไลน์ โทรมาทักมานะครับ เพื่อที่จะสั่งของซื้อของนะครับ หรือว่าจะเป็นการเข้ามารับชมคลิป กดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจกะขอบคุณหลายๆนะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพดีๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เย็นลงเรื่อยๆนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมาก็คือว่าเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับประเทศไทยเฮานะครับมื้อนี้ก็ลมเย็นว่อยๆแหละครับพี่น้อง ป้ากะลงตรงลงตอดนะครับ ผู้ใดหาอยู่หากินก็พอได้อยู่ได้กินนะครับ ให้แต่ว่าหานะครับ ขอบคุณทุกแรงใจครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังใจครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนได้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ